อัปเดตฝนฟ้าอากาศล่วงหน้าวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมไปจนถึง สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรป ECMWF เป็นการวิเคราะห์ผลตามแบบจำลอง เราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม หกแปด ไปจนถึง สิบ สิงหาคม หกแปด ทั่วไทยมีแนวโน้มฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนบางแห่งบางพื้นที่ อยู่ในเกณฑ์กระจายตัวเป็นส่วนใหญ่ ปริมาณฝนเป็นฝนเล็กน้อยถึงฝนปานกลาง ปัจจัยยังเกิดจากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังพัดปกคลุม ในส่วนของภาคใต้จะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้น ช่วงปลายเดือนคลื่นลมจะเบาลง วางแผนการทำกิจกรรมได้ปกติค่ะ ให้ระวังในส่วนของฝนฟ้าคะนองในช่วงบ่าย ช่วงเย็น ช่วงค่ำค่ะ ระยะนี้ไม่มีพายุเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย ไม่น่าวิตกกังวล ฝนส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นจากอิทธิพลของมรสุมตามฤดูกาลนั่นเองนะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ